หนู ขึ้นมาทำอะไรบนเบาะ อ๋อพี่พี่ ปีนข้ามไปรถแบบนี้แล้วมันก็ไปเกาะรั้ว ดูอ่ะ
<laughs> ไปยืนทำไมลูก มันตกนะ มันตกนะ กินกันมา
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้
ชอบชอบ
เดี๋ยวนี้เขาที่สูงนะเขา
อีไปใกล้ๆ
ลงมา นี่ ลงมา ลงมา
ก็ชอบ ปีนเป็นอ่ะชอบ
เออดูอะปีนไปเบาะเบาะโน้นเบาะนี้
เดี๋ยวหมวกกันน็อกเขาออกหน่อยทำหมวกกันน็อกเขาตก
เออนั่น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 
จะเปิดกุญแจแล้วน่ะเขาน่ะ
เออ จะเปิดกุญแจเหรอ ทำอะไร จะปีนไปไหนเนี่ย ฮะ โอ้
อาบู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 ตกตกตกไม่ต้องสะบัด
โอ้ มันเก่งแท้
มา มา มานี่มา
มามาหาพี่แล้ว
มามา
มาหาปะปี้โอ้
มา
โอ้ เก่ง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 
ไป มอเตอร์ไซค์ไป ไป นี่ มาเร็ว
อืมมันไกลเกินอู้
อ่า
ไม่แทบไม่เชื่อสายตานะครับ ออโต้เป็นหมาที่เก่งมาก แล้วไม่คิดว่าตัวเองตัวเล็กกระจิ๊ดริดกระดูกน้อยๆ
เก่งเนาะ เฮ้ยขาหักเด้อ ลงมาเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวได้ไปดามเฟือกนะ ลงมา ปีนป่ายเออ
ขึ้นไปทำไม ลงมาเร็ว เออ
ดูอะเบาะรถนะไม่ใช่ ต่ำๆนะ สูงนะเนี่ย
หืมหืมหืม
จากพื้นดินถึงเบาะรถน่ะ อ๋อแล้วกระโดดจากตักป้าป่าไปเบาะรถสุดยอด นั่น เสียงใครเห่า
Thank you มา มา
โอ้โห
เฮ้ย ไป ไปนู่น ไป ไปนู่นเร็วกระโดดไป
เก่งมาก
อ่า
โอ้โห
อืม
ดูมันทำ มันทำเป็นกิจวัตรแล้ว เดี๋ยวนี้มันเก่งครับ ตั้งแต่อยู่กับปะปีเนาะบูเนาะ บูเก่งมากเลย
มานี่มา
บูเก่งมากเลย
ลงมา ไป ไปไป ไป
อาบูเก่งมากเลย
เข้าบ้าน
พอแล้ว
เข้าบ้านเร็ว มา
พอแล้ว บ๊ายบาย